สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กทานข้าวแล้วนะมื้อเช้าก็เลยลองมาเดินเล่นดูในสวนป่าของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ข้างหลังสนามบอลเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีเห็ดไหม นะ เดินแวบๆมาโน่นนะ นี่น้าเล็กเห็น แดงๆอยู่เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดู อ่ะนี่ฮะนี่กำลังเริ่มเกิดเลยนี่ฮะ นี่ นี่ฮะกำลังเริ่มเกิดโน่นฮะโน่น เออก็เยอะอยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวนี่ นี่ฮะ เนี่ยในสวนป่ามันก็จะมี ต้นยางนาอยู่นะ นี่โอ้โหพี่น้องเยอะอยู่นะ พอได้แกงนะเนี่ย นี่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  นี่ฮะเออ ถือว่าเยอะใช้ได้เลย เอาไหมนะเก็บไหมนะเก็บไหมนะ นี่นี่นี่ฮะนี่ นี่ฮะนี่ โอ้โหโน่นโน่นโน่นยังมีอีกเดี๋ยวตรงนี้มีป่ะใช่ป่ะ อุ้ย ใช่ด้วยพี่น้อง นี่ฮะอือหือ นี่ฮะ เก็บดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย เอา ตัดสินใจเก็บดีกว่าพี่น้องตัดสินใจเก็บดีกว่านะ นี่ ก็ ดีกว่าจะเดินเล่นๆเฉยๆเนาะ นี่ มา เก็บเห็ดกับน้าเล็กอือหือพี่น้อง นี่นี่ ดอกกำลังสวยๆ นี่ มีเยอะมีเยอะ ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย นี่ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน โอ้ยุงก็เยอะพี่น้องเอ๋ย เนี่ย ฝนตกก็อย่างนี้แหละธรรมชาติของป่าก็คือยุงนี่แหละ เราต้อง ไวสักนิดหนึ่ง นี่กำลังเกิดกัน เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก โอ้โหแบนแต่แต่เลยพี่น้อง นี่ ดอกสวยๆดอกสวยๆเห็ดน้ำหมากดอกสวยๆกะมาเดินเล่นมา ชมวิวเฉยๆนะเนี่ย ยังโชคดีได้เห็ดอีก โอ้เนี่ย อันนี้แก่แล้วปล่อย นี่ฮะ นี่ฮะ ก็พอได้พอได้ แค่นี้ก็พอได้แกงนะเนี่ย น้าเล็กอาจจะไม่ แกงเองหรอกเอาไปฝาก คนที่เขาแกง เนี่ยนี่ โอ้โน่นโน่นโน่นตรงนู้นเลย เยอะเลยเยอะเลยพี่น้องตรงนี้เพียบเลยเพียบเลยนี่นี่นี่ <coughs> เห็ดน้ำหมาก นี่ฮะ ดอกไม่ใหญ่แต่ก็เออเยอะนะ นี่ฮะนี่ โอ้โห รอยกระจุยกระจายจากอะไรเนี่ย คนเดินเตะหรือเปล่านี่โอ้ยังมีเรื่อยๆนะหาก็ยังเรื่อยๆ ไม่ต้องเคลียร์เลยฮะเนี่ยเอาที่มองเห็นนี่แหละ นี่ โอ้โหพี่น้องมาตรงนี้มันมันแก่แล้วนะ เดี๋ยวให้เคลียร์ให้ดูนี่ นี่มันแก่ก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อแถวนี้แหละ เนี่ยเนี่ยมันแก่แล้ว นี่ โอ้ตัวนี้ไม่รู้แก่หรือยัง แวบ แวบแก่แล้วพี่น้อง อ่ะเนี่ย แก่เพียบเลย อ้าวนี่ตัวนี้ยังไม่แก่อ่าพอได้พอได้ นี่ฮะมันมันเริ่มแก่แล้ว นี่ฮะกระจุยกระจายอยู่เนี่ยมันแก่แล้ว อ้าวตัวนี้ พอได้พอได้ นี่ครับเพียบเลยฮะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นเชื้อแถวนี้ พี่น้องมาสรุปผลกันหน่อยก็ถือว่าได้เยอะนะครับเนี่ยได้เยอะพอสมควร เดี๋ยวน้าเล็กก็จะเอาไป ฝากคนที่เขา หาเห็ดนะอย่าง ป้าจอยอะไรเงี้ยนะเผื่อเขาจะได้เอาไปทำกับข้าวกิน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ